เพื่อนของผมที่ชื่อต่ายมาเล่าให้ผมฟังครับ มันอาจจะดูเป็นเรื่องสั้นๆ แต่เรื่องที่มันทำให้ผมอ่ะขนลุกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่นาที ต่ายเล่าให้ผมฟังว่า ในช่วงที่ต่ายยังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ เขาก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งครับ ชื่อเน บ้านของเนอ่ะจะเป็นอาคารสี่ชั้น ชั้นที่หนึ่งเขาจะเปิดเป็นร้านขายวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้าง ชั้นที่สองก็จะเป็นคลังเก็บสินค้า ชั้นที่สามและชั้นที่สี่จะเป็นตัวบ้านที่ทุกคนใช้สำหรับอยู่อาศัย บ้านของเนจะอยู่ด้วยกันสามคนครับ ก็มีพ่อ แม่ และตัวของเนเอง แต่จำได้ขึ้นใจเลยว่าวันนั้นน่ะ มันเป็นวันที่หนึ่งเดือนตุลา ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มันเป็นวันหยุดประจำของร้าน ซึ่งร้านของเนนะครับ จะหยุดทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนอยู่แล้ว เพราะพ่อของเนบอกว่ามันเป็นวันหวยออก ถึงจะเปิดร้านก็ไม่ค่อยมีคนจะมาซื้อของสักเท่าไหร่ เอาเป็นวันหยุดของร้านจะดีกว่า และวันนั้นเนก็ได้ชวนต่ายให้ไปเที่ยวที่บ้าน เพราะมันเป็นวันหยุดพอดี บวกกับวันนั้นน่ะ พ่อกับแม่ของเนก็ไปทำธุระตั้งแต่เช้า กว่าจะกลับก็น่าจะเป็นช่วงค่ำๆเลย เนก็เลยต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้เพียงแค่คนเดียว และบ่ายของวันนั้น ต่ายก็ได้ไปถึงที่บ้านของเน พอต่ายไปถึง เนก็ลงมารับ และเปิดประตูให้ต่ายเข้าไปในบ้าน ทั้งสองคนเดินตรงไปที่ประตูหลังบ้าน และก็พากันเดินผ่านชั้นหนึ่งที่เป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง และผ่านชั้นสองที่เป็นคลังเก็บสินค้า คือชั้นสองนี้นะครับ จะเก็บวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างของร้าน มันก็จะดูรกๆมืดๆหน่อยนึง และทั้งสองคนก็เดินขึ้นไปถึงชั้นสามที่เป็นตัวบ้าน เนก็ชวนต่ายนั่งเล่น กินขนม นั่งคุยกันไปจนถึงประมาณห้าโมงเย็น แล้วเนก็พูดขึ้นมาว่า ต่าย เนขอตัวขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าที่ตากไว้บนดาดฟ้าแป๊บนะ มันคงจะแห้งกรอบหมดแล้วล่ะ ฮ่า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 เนพูดแบบขำๆ แล้วต่ายก็ตอบไปว่า เออไปดิ เดี๋ยวต่ายไปด้วย ต่ายอยากจะเห็นวิวบนดาดฟ้าที่บ้านของเนเหมือนกัน ดูซิว่าวิวจะสวยขนาดไหน แล้วทั้งสองคนก็เดินขึ้นไปบนดาดฟ้า โดยที่เนเดินขึ้นไปก่อน ในระหว่างที่ต่าย กำลังเดินขึ้นบันไดตามเนไป ต่ายก็ได้ยินเสียง แก๊ก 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 เป็นเสียงคล้ายคนเดินใส่รองเท้าส้นสูงเดินตามอยู่ข้างหลัง ในตอนนั้น ต่ายก็ยังไม่ได้คิดอะไรและไม่ได้สนใจอะไรมาก เพราะทั้งสองคน กำลังสนุกที่ได้คุยที่ได้เล่นด้วยกัน ต่ายก็เดินตามเนขึ้นบันไดต่อไป แต่เสียงนั้นก็ยังดังแก๊ก แก๊ก แก๊ก ตามหลังต่ายมา เหมือนกับว่า เสียงนี้กำลังเดินอยู่ติดกับตัวของเธอ ตอนนี้ต่ายเริ่มคิดได้แล้วว่าที่นี่ เราอยู่กันแค่สองคนนี่นา ก็คือต่ายกับเน ส่วนพ่อกับแม่ของเน ก็ออกไปทำธุระข้างนอกยังไม่กลับ แล้วเสียงรองเท้าที่ได้ยินอยู่นั้นน่ะ มันเป็นเสียงของใคร พอคิดได้แบบนั้น ต่ายก็หยุดเดินทันที แล้วเสียงรองเท้าส้นสูงที่ได้ยินตามหลังมา ก็ได้เงียบลง ต่ายเลยตัดสินใจเหลือบตาช้าๆค่อยๆมองไปด้านหลัง และสิ่งที่ต่ายเห็นก็คือ เธอเห็นเป็นรองเท้าส้นสูงสีแดง อยู่ที่บันไดห่างจากต่ายไปประมาณสองขั้น ตอนนั้น ต่ายค่อยๆกวาดสายตามองต่อ และสิ่งที่เห็นต่อมาก็คือ ต่ายเห็นเป็นขาของผู้หญิงตัวเล็กๆผอมๆผิวขาว ใส่กระโปรงยาวเหนือเข่า ต่ายมองถึงแค่เข่าของผู้หญิงคนนั้น แล้วต่ายก็รีบหันหน้ากลับมา ตั้งสติ แล้ววิ่งตามเนขึ้นไปบนดาดฟ้าทันที พอวิ่งไปถึงดาดฟ้า ต่ายก็ยังไม่ได้พูดอะไร แต่หันไปทางประตูที่วิ่งขึ้นมาเพื่อดูว่ามีใครตามขึ้นมาหรือเปล่า เนเห็นต่ายมองไปที่ประตูแบบนั้นก็ถามว่า ต่ายมองอะไร ต่ายก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่สายตาก็ยังจ้องมองไปที่ประตูเพื่อจะดูว่า มีใครขึ้นมาหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีใครขึ้นมา ไม่มีเสียงคนเดิน ไม่มีเสียงรองเท้าส้นสูง และต่ายก็ไม่ได้เล่าอะไรให้เนฟัง หลังจากวันนั้น ต่ายได้แต่คิดว่า สิ่งที่เห็นในตอนนั้นมันคืออะไร และในหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะชนบทเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ต่ายก็ไม่เคยเห็นใครใส่รองเท้าแบบนี้ ต่ายยังจำรายละเอียดได้ดีเลยว่า มันเป็นรองเท้าส้นสูงสีแดง เป็นรองเท้าใหม่ เป็นรองเท้าธรรมดาที่ดูแล้วสวยงาม และไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลย แต่สิ่งที่ต่ายเห็นในวันนั้น มันทำให้ต่ายรู้สึกกลัวมาก และยังจำมาจนถึงทุกวันนี้